สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับ ผมไดเกิลฮันเตอร์นะครับ วันนี้ก็กลับมากับข่าวสารใหม่ๆข่าวสารดีๆนะครับ จากทุกสำนัก ที่จะคัดสรรให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับฟังกัน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกับผมในช่องไดเกิลฮันเตอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาของข่าววันนี้ครับ จากข่าวภูมิภาคของหนังสือพิมพ์มติชนออนไลน์นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะครับ วงการสะเทือนครับ หมูตายยกฟาร์ม โดยไร้สาเหตุ คาดติดเชื้อไวรัส คาดเสียหายนับหมื่นล้านครับ โอดไร้หน่วยงานเหลียวแล เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนครับ แหล่งข่าวจากกรมปศุสัตว์เปิดเผยว่า ขณะนี้ได้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสไม่ทราบชนิดครับ มีลักษณะคล้ายกับไวรัส เอ เอฟ เอส ครับ เข้าระบาดในหมู โดยหมูจะมีอาการเป็นไข้สูง ตัวแดง ต่อมาก็จะมีสีคล้ำ จากนั้นมีเลือดออกทางปากและจมูก และทวารหนักครับ หลังจากนั้นก็ได้ตายลง โดยการระบาดเริ่มมาจากจังหวัดสระแก้วครับ และได้ลุกลามเข้ามาในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดชลบุรี และกำลังแพร่ระบาดเข้าสู่จังหวัดระยอง ทำให้หมูตายลงเป็นจำนวนมากครับ โดยเฉพาะฟาร์มเลี้ยงหมูขนาดใหญ่ บางแห่งตายยกฟาร์มครับ ทำให้ขาดทุน สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านบาทเลยนะครับพี่น้องครับ แหล่งข่าวกล่าวอีกว่าการแพร่ระบาดไวรัสหมูครั้งนี้ครับ ยังไม่มีวัคซีนรักษาหาย เนื่องจากเกิดภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ ส่งผลให้ต้องไปพัฒนาเกี่ยวกับการรักษาไวรัสโควิด สิบเก้า จึงได้ละเลยเกี่ยวกับการทำวัคซีนแก้ไขปัญหาหมูตาย ประกอบกับหากมีข่าวการแพร่ระบาดไวรัสหมูออกไปอีกนะครับ อาจจะส่งผลกระทบต่อการค้าหมูภายในประเทศและต่างประเทศได้
ซึ่งใน
ขณะนี้นะครับต้องยอมรับว่าปริมาณหมูเลี้ยงเนี่ยในตลาดเนี่ยลดลงมากครับ เนื่องจากมีการตายสูง กล่าวง่ายๆครับ คือบางที่เนี่ยตายยกเล้าและไม่สามารถเลี้ยงในที่เดิมได้ เพราะไวรัสครับจะมีการฝังตัวในดินประมาณ สอง ปี หากนำหมูกลับไปเลี้ยงครับจะเกิดโรคอีก ทำให้หมูตายเหมือนเดิมครับ แหล่งข่าวกล่าวและว่าขณะนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูประสบปัญหาการขาดทุนอย่างมากมายครับ หากเป็นผู้เลี้ยงรายย่อยจะขาดทุนนับล้านบาท ที่สำคัญครับทำให้เกิดปัญหาหนี้สินที่กู้ยืมมาลงทุนไม่สามารถใช้หนี้ได้ ที่สำคัญธนาคารไม่ปล่อยเงินกู้ให้มาลงทุนครับทำให้วงจรของผู้เลี้ยงหมูเนี่ยรายย่อยเนี่ยหดหายไปในอนาคตแน่นอนนะครับ แหล่งข่าวได้กล่าวอีกว่าเรื่องนี้อยากให้รัฐบาลออกมารับผิดชอบครับ เพราะไม่เช่นนั้นหากไม่มีการประกาศว่ามีไวรัสหมูเกิดการระบาด เกษตรกรผู้เลี้ยงไม่สามารถได้รับเงินชดเชยนะครับ จึงอยากให้หน่วยงานออกมายอมรับความจริง การเกิดโรคระบาดในหมูครับ และออกประกาศในเรื่องภัยพิบัติ จะทำให้เกษตรกรสามารถได้รับเงินชดเชย นอกจากนี้ครับ อยากให้รัฐบาลเร่งออกมามาตรการงดพักชำระหนี้ชั่วคราว พร้อมทั้งเปิดให้การกู้ลงทุนใหม่ หากรัฐบาลไม่สนใจครับ ปัญหานี้จะเกิดขึ้นตามมาอีก สามถึงสี่ เดือนข้างหน้า เนื้อหมูนี่อาจมีราคาแพงขึ้น หรือไม่ก็ต้องนำหมูเนี่ยนำเข้าจากต่างประเทศมาบริโภคภายในประเทศครับ จากการสอบถามผู้เลี้ยงหมูรายหนึ่งกล่าวว่า ตนเองนะครับเลี้ยงหมูขุนไว้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัว ได้เกิดโรคระบาดโดยไม่รู้สาเหตุทำให้หมูตายยกเล้าไม่เหลือแม้แต่ตัวเดียวครับ ประสบปัญหากับการขาดทุนประมาณ สิบสอง ล้านบาททำให้มีหนี้สินจำนวนมาก จะไปขอกู้ยืมเงินเพื่อมาเลี้ยงหมูใหม่ก็ไม่ได้ครับ รัฐบาลก็ไม่เยียวยา ไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอย่างไร จึงอยากจะฝากถึงรัฐบาลครับ น่าจะออกมาตรการในการช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู โดยระงับการชำระหนี้ชั่วคราว และหาแหล่งเงินกู้มาให้ลงทุนครับ เพื่อให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูเนี่ยอยู่ได้ ที่มาของข่าววันนี้นะครับ จากหนังสือพิมพ์มติชนจากมติชนออนไลน์นะครับ ช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรนะครับ ก็ต้องแบกรับภาระกับการระบาดของโรคสัตว์ต่างๆนะครับ ทั้งคนทั้งสัตว์และพืชช่วงนี้ ผมไดเกอร์ฮันเตอร์นะครับ ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับ เราเชื่อว่าอนาคตข้างหน้ามันจะดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ผมจะหาข่าวสารใหม่ๆข่าวสารดีๆมาให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับฟัง อย่าลืมกดติดตามกดให้กำลังใจกับผมในช่องไดเกอร์ฮันเตอร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ